สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel EasyTeamLive เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม XROSS CHRONICLE อีกแล้ว อ่าวันนี้ที่ผมทำคลิปนี้นะครับ เป็นวันที่ สิบเก้า เนาะเดือน สาม ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เกมเขาได้อัปเดตคอนเทนต์ใหม่เข้ามาพร้อมตัวละครใหม่ตู้ใหม่นะครับ เรามาดูทีละอย่างกันเนาะ อ่ะอันแรกก็คือภารกิจพิเศษใหม่ อันเก่านี่หายไปแล้วนะ ที่เราฟาร์มฟาร์มไอ้ปีกดำกันนะหายละนะ ก็จะมีอันใหม่เข้ามาก็คือภารกิจเมล็ดพันธุ์แห่งความพินาศนะครับ เป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของเซโคมอนนะฮะ จะมีแบ่งเป็นสามระดับเหมือนกันนะ ข้างในนี้ก็จะ drop ของแล้วเอาไป Gacha เหมือนเดิมนะครับ นี่เนาะ จะเป็นการ drop ปีก อ่า นี่นะฮะ เหมือนกัน ปีกแห่งความชั่วร้ายนะ เอาไปสุ่มที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีคนถาม <laughs> สุ่มตรงนี้นะ ทำภารกิจให้เรียบร้อย แล้วก็มาสุ่มตรงนี้เป็นอีเวนต์ในช่วงนี้นะครับ ข้างในเรามาดูกันก่อนว่ามีอะไร ก็จะมีเศษลูกแก้วของมูฮู ลูกแก้วของเนออน แล้วก็ลูกแก้วของเคเบลอตนะครับ แล้วก็ไอ้พวกของ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มของเพิ่มเงินนี่เนาะ แล้วก็เหรียญทอง เหรียญเงินนะครับ แล้วจะมีนี่ที่มาเข้ามาใหม่ก็คือนี่ตั๋วเล่นเร็วของดาซูโท ซึ่งเป็นบอสใหม่เข้ามาพร้อมวันนี้นะครับ อ่ะ ดาซูโทนะ เรากลับไปที่ดาซูโทคืออะไร มันคือบอสเต่า ถ้าคนเคยเล่นโยไกซาก้าจะจำได้นะครับ บอสเต่าจะยากกว่ามาติคอร์นะครับ ซึ่งผมลองเล่นไปละ ยากกว่าจริงๆด้วย มาติคอร์ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มาดาซูโทเข้ามาใหม่วันนี้ ต้องผ่านเนื้อเรื่องระดับ Elite ก่อน อันที่อันที่หนึ่งเนี่ย รู้สึกว่าผ่าน Elite หนึ่งขีดสิบ ถ้าจำไม่ผิดไอ้สองขีดสิบ หรือว่าสามขีดสิบนี่แหละ ผ่านมา <laughs> แล้วก็ถัดมาก็คือ Elite สี่ขีดห้าก็จะเข้าขั้นสองได้นะครับ เอ่อ ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามก็ห้าขีดสิบ ตามนี้เลยนะฮะ คือเราต้องเคลียร์ Elite ให้หมดก่อน เราถึงจะ craft อาวุธของดาซูโทได้ เราไปดูดาซูโทเป็นอะไร เป็นเต่า นี่นะครับ ข้อมูลจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรายละเอียดของไอ้ตัวเนี้ย วิธีการลงหรือว่าอาวุธรีวิว อาวุธของมันอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ขอบอกว่ามัน drop ของซึ่งเอามา craft ก่อนละกันเนาะ นี่นะครับ ฟาร์ม แล้วไป craft ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวบอกให้หมดหมดไปเลย <laughs> ครับตรงนี้ เผื่อคนที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะ อุปกรณ์ แล้วก็ดาสุโธ นี่นะครับ จะเป็นเซตใหม่ ซึ่งเซตอาวุธใหม่เนี่ย เอ่อ มีคนเคยถามผมว่า เอ่อ อาวุธของมังกรฟ้าใช้เซตอะไรดี ตอนนี้ผมเปลี่ยนคำตอบแล้วนะครับ เป็นเซตนี้นะ ไม่ใช่เซตนี้แล้วนะ ไม่ใช่เซตมัลติคอร์แล้วนะ เกมนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ คำตอบหรือว่า patch ใหม่ๆ มันจะ patch ไปทับอันเดิมตลอดนะครับ ซึ่งตัวละครเหมือนกัน ถ้ามีตัวใหม่ๆมาจะเป็น meta ใหม่ตลอด น่าจะเป็นแบบนี้นะ ผมไม่ฟันธงแต่เซตอาวุธนี่บอกเราได้ชัดนะครับว่าเซตมัลติคอร์ดูคร่าวๆนะครับ ได้ความค่าค่าความสามารถหลัก แปดร้อย นะฮะ ซึ่งเท่าเท่าที่ผมดูรวมๆนะ เอาเอาความคิดของผมเองนะ มัลติคอร์ยังไม่ดีสู้ดาสุโธ ดาสุโธดีกว่านะครับ นี่นี่นี่เป็นความคิดของผมเองนะ โอเค หลังจากนั้นมีอะไรกันอีก ไม่มีอะไรละ ไป
HappyGachaDay
เอาละครับ ผมเริ่มเปิดไปแล้วนะครับ นี่เป็นชุดที่หนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ลืมอัด พอลืมอัดแล้วก็รีบมาอัดตรงกลางตอนกำลังเปิดแพ็คแรกนะ เดี๋ยวกลับไปที่รายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้ผมมีอยู่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เพชรนะครับ เอา skip เลย ชุดแรกนะฮะ มาแล้วไวเวิร์นเป็นดีสุดในในครั้งนี้นะฮะ เอ่อผมมีอยู่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เปิดไป สามพัน เหลือ ห้าหมื่นสี่พัน พอดีเมื่อกี้อ่ะ ผมไม่ได้ record แล้วก็เพิ่งมาเช็ค อ่ะ ตอนนี้ record ละ ต้องขออภัยด้วย เรามาดูรายละเอียดกันใหม่นะครับ รายละเอียดกันในตู้นี้นะครับ จะมี สี่ ดาว เพิ่ม rate pick up อยู่ สาม ตัวนะครับ เอ่อ rate สี่ ดาวอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ ดาวสูงสุดในตู้นี้ แล้วจะมี สาม ตัวนี้ที่เพิ่ม rate อยู่ก็คือซาโครมอน คังริม นางนาค ซึ่งตัวซาโครมอนเนี่ยจะเป็นหนึ่งในสี่จตุรเทพนะครับ ของไอโยไกซาก้าเทพทำลายล้างนะครับ ซึ่งถ้าแผ่นนั้นอ่ะเก่งนะครับ โอ พี มากๆ แต่ผมเคยทำคลิปนี้ไว้เนี่ย สองสาม ปีนี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ description นะครับ ซึ่งรายละเอียดของในคลิปอะเอามาอ้างอิงตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นคนละบริษัทกัน คราวที่แล้วมันเป็นของ Netmarble นะครับ ครั้งนี้มันเป็นของ LINE Game นะครับ ก็ดูเอาสนุกสนุกแล้วกัน ลิงก์อยู่ข้างล่างเนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นนะครับ ผมหวังที่จะได้คาซาโคมอนสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับ เอ่อ เหลืออยู่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ เดี๋ยวขอเช็คอีกทีว่า record แล้วนะ เปิด ห้าหมื่นเจ็ดพัน เปิดไปแล้วหนึ่ง สิบเก้า ครั้งนะครับทั้งหมด เอานะครับ skip โอ้โห ดีที่สุดก็สามดาวนะครับ ซึ่งเป็นโบนัส ต่อไปนะ skip โอ้โห โอเค ต่อครับ มาแล้วหนึ่งโอ้โห นกเพลิง โอเคต่อครับ โอ้โห คือถ้าไพ่มันไม่คว่ำไว้นี่แสดงว่าทำใจไว้ได้เลยนะ เอาต่อ ไป ความละความอุ้ม เรียบร้อยนะครับ มาละหนึ่งนะมาละหนึ่งเดี๋ยวเราออกไปเช็คกัน ดีใจดีใจดีใจผมนึกว่าจะไม่ได้แล้วเพราะครั้งนี้เปิดค่อนข้างจะ ก็จะน้อยอยู่นะครับสิบเก้าครั้งไปดูก่อนเช็คก่อน
いらっしゃい。
ตัวนี้ได้แล้วนะ สาคอนวันมาละค้างคังริมกับนางนาค นะฮะเหลืออยู่ห้าสามหมื่นเก้านะครับเหลืออีกสิบสามครั้งเนาะไป
これなんだろう。
มาละโล่งใจแล้วครับหลังจากนี้ ซาโคมอนมาอีกตัวก็ดีได้ทำห้าดาวเนาะ <laughs> เฮ้ย skip นะพัว สบายใจแล้วอุ้ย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 โอ้โห เดี๋ยวนะคังริมครับมาอีกหนึ่ง คังริมหนึ่งนะ ดีครับดีงามเหลือนางนาคนะครับ สายโจมตีเวทนะครับนางนาคแล้วก็ ซาโคมอนอ่ะมันเป็นสายต้านเวทเท่าที่อ่านอ่าน skill นะ
いらっしゃい。
โอ้ยกดผิดมา
これなんだろう。
น้องจอย น้องจอยน้องเมื่อกี้ชื่อน้องจอยนะ โอ้โหกริบเลยฮะ กลายเป็นเศษหมดเลยต่อ น่าจะเหลืออีกสักสิบครั้งใช่ไหม มาละ สกาดี้ โอเคสกาดี้เป็นตัว damage นะครับตัวธาตุกำลังเนาะ ตัวแท้ง ไม่ใช่ธาตุเวทไม่ใช่สายเวทนะฮะ ก็ยังก็ยังก็ยัง มันจะมาให้ครบเลยหรือไงเนี่ย ไป อืม กลิบ ปึ๊บ ตาตาเรียบร้อยครับผม มาอีกหนึ่งนะครับ สรุปซาโครมอนผม เอ่อ ได้มาอีกตัวหนึ่งนะ ก็กลายเป็นลูกแก้วสารพัดนึกไปสามร้อยนะจ๊ะ โอ้ย ขาดนางนาก เอ้า ป้า มาอีก ตัวหนึ่งโอ้โห <laughs> เดี๋ยวนะ แผ่นนี้เขาต้องการแจกไอ้ซาโคมอนหรือเปล่า เพื่อนนะครับ ก็ ก็ได้สามเนาะ สาม ได้ ได้มาสามจริงนะ ไม่ซ้ำจริงนะ เหลือสองหมื่นเอ็ดนะครับ ผมจะเปิดให้หมดแล้วกัน เอ่อ เดี๋ยว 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 ตรงนี้ไม่ดู ไม่ดู ขออภัย นะครับ ก็ได้ซาโคมอนกันเยอะนะครับ แสดง อ่ะ วิกาลาแลนด์ด้วยชื่อ โอเค ต่อ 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 เฮ้ ตู้นี้ดีแฮะ อ่า เริ่มไม่ดีแล้วฮะ ก็ ลุยต่อ ก็อย่าดราม่าแล้วกันนะฮะ ว่าผมเก็บ ไม่เก็บเพชรไว้ทำไมนะฮะ ก็เปิดให้หมดนะฮะ เปิดหมดไปเลยสนุกดี มา มาแล้ว มาแล้ว อืม คังชิ อืม ก็ยัง ยัง ยังไม่มีนะฮะ ตัวนี้ต่อ ห้าพันเจ็ด เฮ้ย ห้าหมื่นเจ็ดนะครับ ก็ใช่ไหม ห้าหมื่นเจ็ด ไม่ได้นะครับ ซ้ำหมดเลย เหลือแม่นาคคนเดียวนะจ๊ะ กลิบ อือ มา โอ้โห เงียบครับ มีคังริม โอ้โห คังริมนะครับ ได้มาอีกหนึ่ง กลายเป็นลูกแก้วไปซะ สามร้อย นะครับ ขอดูครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ หมดละ ไป สคิป นี่ โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ สรุป ใบสุดท้ายนะครับ นางนาคมาแล้ว นะจ๊ะ แต่ปัญหาก็คือผมจะทำตัวไหนเป็นตัวทองดีนะครับ เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเราออกไปดูกันนะครับ สรุปก็ในตู้นี้อย่างที่เราเห็นกันนะ เราก็กลับไปดู craft นะครับ แล้วเรา craft ลูกแก้วกัน ซาโครมอนนะครับ โอเค ผมพอครับที่จะขึ้นอีก สามร้อย ตัวนะครับไอ้สามร้อย ชิ้นนะครับทำห้าดาวได้ ซึ่งถ้าตัวซ้ำเกมเนี่ยมันจะกลายเป็นลูกแก้ว เราจะเอามา craft ตัวไหนก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าผมอยากจะได้คังริม ผมก็ใช้คังริมไปเลย สามพัน จะเหลือแค่พันกว่า ผมจะขึ้นไอ้ซาโคมอนไม่ได้นะฮะ ก็ต้องไปเก็บจากกิจกรรมมาอีกนะครับ หรือไม่ก็กาชาอีกให้ได้ตัวซ้ำจนครบ สามพัน นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ละกัน ก็ ลิงก์ลิงก์โหลดเกมนี้ก็อยู่ใน Play Store ไทยนะครับ ส่วนลิงก์รีวิวตัวเนี้ย ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นเก่ามากที่ผมทำตั้งแต่สมัยมีมือถือเครื่องเดียวนะ ก็ดูเอาสนุกสนุกแล้วกันนะครับ ส่วนรายละเอียดของ อุปกรณ์เซตดาสุโธเดี๋ยวทำต่อคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม